ข้อเนี้ยรับรองเลยค่ะว่าเพียงแค่1วันเนี่ยก็จะสามารถรู้ลึกรู้จริง ไม่ว่าจะเป็นการเลือกทำเลเลือกที่ดินหรือว่าคำนวณภาษีเบื้องต้นค่ะแล้วก็นำไปปรับใช้กับอาชีพของท่านได้เลยค่ะ ก็ชื่อของขวัญนะคะ กุลิวันจิรพลานุรักษ์ค่ะ
ชื่อธีรพงศ์ชัยครับ
จริงๆของตัวของคุณต้นนะคะเขาแกทำในส่วนของอสังหาอยู่แล้วค่ะ ก็จริงๆหลักๆอะค่ะที่มาในคอร์สเนี้ยค่ะคือเราอยากจะมีความแม่นยำในการเลือกของการดูที่ดิน หรือว่าความรู้เกี่ยวกับภาษีที่ดินเบื้องต้นเพื่อความแม่นยำแล้วก็ในการเอาไปใช้ในอาชีพของเราที่ทำอยู่นะคะไม่ว่าจะเป็นการเลือกทำเลเลือกที่ดิน หรือว่าคำนวณภาษีเบื้องต้นค่ะ สอนสนุกมากเลยค่ะ รับรองไม่ง่วงเลยค่ะ แล้วก็ตัวอาจารย์นะคะ มีเทคนิคมีทริคดีๆ ที่นำไปใช้ได้จริงอะค่ะ ก็อย่างแบบว่าซับอิงสิทธิ์ค่ะอย่างเคยแต่ได้ยินใช่ไหมคะอย่างตัวซับอิงสิทธิ์นะคะพอได้เข้ามาเรียนเราก็เอ้ยเราเข้าใจมากขึ้น แล้วก็รู้จักมากขึ้น แล้วก็คิดว่าเข้าใจได้ง่ายขึ้น ซึ่งซับอิงสิทธิ์ที่ใช้กับคนต่างชาติอย่างเงี้ยค่ะสมมติว่าต่อไปเนี่ยเราจะไปขึ้นที่เชียงใหม่อย่างเงี้ยค่ะ เราก็คงได้มีโอกาสได้ใช้กฎหมายข้อนี้ หรือว่าได้ใช้การโฉนดข้อนี้ค่ะคุ้มมากเลยค่ะคิดว่าได้มาเกินกว่าที่เคยได้ด้วยค่ะ ก็สำหรับคนที่กำลังเพิ่งเริ่มต้นนะคะขวัญเชื่อว่าหลาย ๆ ท่านเนี่ยน่าจะสับสน เพราะว่าในข้อมูลของการที่จะเริ่มทำอสังหา ไม่ว่าจะเป็นตัวที่ดินเองหรือว่าภาษีอะค่ะ หลาย ๆ อย่างเนี่ยค่อนข้างอาจจะไม่แม่นยำก็อยากจะเรียนเชิญให้มาคอร์สเรียนคอร์สตัวนี้นะคะ fda เนาะชื่อว่า fda ใช่ค่ะข้อเนี่ยรับรองเลยค่ะว่าเพียงแค่1วันเนี่ยก็จะสามารถรู้ลึกรู้จริง แล้วก็นำไปปรับใช้กับอาชีพของท่านได้เลยค่ะ คุ้มค่ามากค่ะ
ดีงามมากครับ
ใครที่สนใจนะคะ อยากจะได้ข้อมูล add ไลน์มาได้เลยค่ะ @fda-academy ค่ะ ทุกหลักสูตรของเรานะคะ การันตีความรู้สอนโดยตัวจริงกูรูอสังหาระดับประเทศค่ะ